สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องพาส่องเลขมหาลาโภ เป็นช่องแบ่งปันตัวเลข แบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ ตามที่ FC ตามที่แฟนๆ เพื่อนๆ แนะนำขอมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเฮียนันค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยค่ะ เสียงน้ำรบกวนค่ะพี่น้องค่ะ นั่งอยู่ข้างแท็งก์น้ำ ไปชมกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮียนัน งวดประจำวันที่ 1 เดือน 12 ปี 64 ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอขอบพระคุณเฮียนันนะคะ เจ้าของข้อมูล ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชม ได้รับ ได้ฮู้ได้เห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเจ้าของของเฮียนัน เป็นเจ้าของข้อมูล เป็นของสูตร เป็นเจ้าของคนคำนวณเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเฮียนันเด้อ ขอให้แฟนคลับ ให้ FC ยายวันได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 12 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาทั้งล่างทั้งบน ตัวเดียวหางเดียว ล่างก็ตัวเดียวหางเดียว เลขซื้อง่ายจ้ะพี่น้องจ๋า 227 กับ 07 เลขสามตัวบนนี่เพิ่นให้ 227 พี่น้องกะซื้อกลับไปกลับมา ซื้อ 22 แล้วก็ซื้อ 27 นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 573 เนาะค่ะเนาะ มันก็ออก 57 ออกตัวหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็ไปจับได้ค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อง่ายอยู่ค่ะ บ่หลายตัว ซื้อ 22 ซื้อ 27 72 เลขตัวเดียวหางเดียว อันนี้เป็นเลขล่าง 07 บางทีเลขล่างเพิ่นก็สิมาบน บางทีเลขบนเพิ่นก็สิมาล่าง มาได้ สิปักหลักตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขมันอยู่ลูกบอลกลมๆ เนาะค่ะ แล้วแต่เขาสิหมุนให้เฮาไว้อยู่หลักใดค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อลัดไว้เลย ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเฮียนันอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้มาให้เบิ่งสองแอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ของเฮียนันกับของน้าอ้วนมาฝาก อันนี้เป็นชุดสามตัวบนของน้าอ้วนเด้อค่ะพี่น้อง ของน้าอ้วนก็มีชนเฮียนันอยู่เด้อค่ะ 705 กับ 704 เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขเน้นเลขอันนี้เพิ่นให้ 449 705 493 แล้วก็ 704 เนาะค่ะ ของน้าอ้วนนี่ งวดที่แล้วนี่เข้าสามตัวตรงๆ เด้อค่ะ ของน้าอ้วนนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากมาต้อน มีของสถิติงวดที่แล้วกับงวดก่อนนี่ เข้าสามตัวนี่มาสองงวดแล้ว นี่งวดที่สามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของน้าอ้วนนี่เข้าดู๋เข้าบ่อยค่ะ สองตัวนี่ก็เข้าบ่อย เลขลาวเพิ่นก็เข้าบ่อย เลขฮานอยเพิ่นก็เข้าบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอามาฝากมาต้อนแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รอของผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ ว่าสิชนกับเฮียนันบ่ ว่าสิชนกับน้าอ้วนบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ สวัสดีค่ะ